เคยถามตัวเองไหมคะว่าคำว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเนี่ย เราพูดกับตัวเองไปกี่ครั้งแล้ว ถ้าคำตอบคือบ่อยมากจนแบบเอ่อนับไม่ถ้วน วันนี้เราอาจจะมีทางออกให้กันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะอืมรู้จักดีเลย คือการผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ก่อนจะไปเจาะลึกกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเปลี่ยนชีวิตเริ่มที่ใจและการเงินกันก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย จากข้อมูลที่เราดูกันมา มาดูซับซ้อนกว่าแค่โอ้ยขี้เกียจจังอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ในทางจิตวิทยาจริงๆ มันคืออะไรกันแน่คะ
ใช่เลยครับคือมันไม่ใช่แค่ความขี้เกียจธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราคิดกันนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวของสมองอย่างหนึ่งเลยครับ สมองเราเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเค ความรู้สึกแบบเอ่อไม่สบายใจที่มันผูกอยู่กับงานนั้นๆ อาจจะเป็นความเบื่อ ความกังวล กลัวทำไม่ได้ กลัวล้มเหลวอะไรพวกเนี้ยครับ มีข้อมูลชิ้นหนึ่งชี้ว่ามันเกี่ยวกับสมองส่วนที่ชื่ออะมิกดาลาด้วยนะครับ ที่มันตอบสนองไวกับความรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมองว่างานนั้นเป็นภัยคุกคามเล็กๆนะครับ เลยแบบเอ่อเลี่ยงไปก่อนดีกว่า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือเหมือนเป็นการจัดการอารมณ์แบบขอสบายใจตอนนี้ไว้ก่อน แต่ระยะยาวอาจจะไม่ดี แล้วแบบนี้เราพอจะมีสัญญาณอะไรเตือนตัวเองได้บ้างไหมคะว่า เอ๊ะ เรากำลังผัดวันอยู่นะกำลังติดกับดักนี้
สัญญาณที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็คือการที่เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนการตัดสินใจหรือว่าการลงมือทำออกไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ อาจจะมาในรูปของการเอ่อวางแผนเยอะมาก วางแผนซ้ำๆ หาข้อมูลเพิ่มตลอดเวลาแต่ไม่เริ่มจริงสักที
อืมอืมเข้าใจค่ะ
หรือบางทีก็หันไปทำงานเล็กๆ น้อยๆ ที่มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แทน ไอตัวงานหลักจริง ๆ ก็ยังอยู่ตรงนั้น และที่สำคัญเลยคือความรู้สึกผิด หรือความเครียดที่ตามมาทีหลัง พอนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เวลาผ่านไปอีกแล้วอะยังไม่ได้ทำเลย ซึ่งข้อมูลก็บอกนะครับว่าไอ้ความรู้สึกผิดนี่แหละ ที่มันดันทำให้เรายิ่งไม่อยากทำยิ่งผัดวันต่อไปอีกกลายเป็นวงจรไปเลย
โห ฟังดูเป็นวงจรที่ต้องรีบหาทางออกมาให้ได้เลยนะคะเนี่ย และในข้อมูลที่เรามีมีข้อเสนอแนะ หรือวิธีช่วยให้เราก้าวข้ามเรื่องนี้บ้างไหมคะ แบบเปลี่ยนจากคนชอบผัดวันอะไปเป็นคนที่ลงมือทำได้จริง
มีครับ มีเทคนิคที่น่าสนใจแล้วก็ดูไม่ยากเกินไปอยู่หลายอันเลยครับ ที่สกัดมาจากข้อมูลนะ อย่างแรกที่น่าสนใจมากคือกฎ สอง นาทีครับ อันนี้มีงานวิจัยรองรับด้วยนะว่ามัน work
ๆ สอง นาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ หลักการง่าย ๆ คือ ให้เราเริ่มทำงานที่เราผัดผัดอยู่เนี่ยแค่ สอง นาทีพอ การเริ่มต้นเล็ก ๆ แค่นี้มันช่วยทลายกำแพง ความรู้สึกว่ามันยากมันเยอะในใจเราได้ครับ พอได้เริ่มแล้วสมองมันจะเหมือนมีแรงเฉื่อย เออทำต่ออีกหน่อยก็ได้ ไม่ได้แย่นี่นะ อะไรแบบเนี้ย
อืม แค่เริ่มนิดเดียวก็ยังดี
ใช่ครับ อีกเทคนิคที่คล้ายๆกันคือจับเวลา ห้า นาที บางทีก็เรียกว่า time boxing สั้นๆ คือตั้งใจเลยว่าจะทำสิ่งนี้แค่ ห้า นาที พอกริ้งหมดเวลาค่อยมาว่ากัน จะทำต่อหรือจะพอแค่นี้ ซึ่งบ่อยครั้งเลยนะครับ พอเราจดจ่อกับมันได้แล้ว ห้า นาทีเนี่ย เรามักจะพบว่า เออทำต่อไปได้อีกนี่นะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดตอนแรก
เหมือนหลอกสมองให้เริ่มก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่ง อันนี้เน้นปรับมุมมอง คือใช้คำถามเตือนใจถึงอนาคต ลองถามตัวเองดูครับว่า ถ้าฉันยังผัดวันเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อีกปีหนึ่ง ห้า ปี สิบ ปี ชีวิตฉันจะเป็นยังไงนะ
โอ้โห คำถามนี้แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ การเชื่อมโยงสิ่งที่เราทำหรือไม่ทำวันนี้ กับผลลัพธ์ระยะยาว มันช่วยกระตุ้นให้เราเห็นความสำคัญ แล้วก็สร้างแรงจูงใจได้ดีครับ
ฟังดูเป็นเทคนิคที่จับต้องได้หมดเลยนะคะ ทั้งกฎ สอง นาที จับเวลา ห้า นาที แล้วก็คำถามเตือนใจถึงอนาคต สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ การผัดวันประกันพรุ่งมันก็คือกลไกทางจิตวิทยาเนาะคะที่ช่วยให้เราสบายใจระยะสั้น แต่เราก็เอาชนะมันได้แค่ต้องเริ่ม เริ่มเล็กๆ ก็ได้ไม่ต้องรอ perfect เพราะหัวใจสำคัญคือลงมือทำวันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การลงมือทำนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่สุด แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันอยู่นิดนึงนะครับ จากที่เราคุยกันไปเนี่ย มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหมครับ ที่พอจะเอากฎ สอง นาที ไปลองใช้ได้เลยทันทีหลังจากฟังจบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียนหรือเป้าหมายส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ ลองเลือกมาสักอย่าง แล้วเริ่มเลยครับ แค่ สอง นาที
เป็นคำถามที่ชวนให้ลงมือทำจริง ๆ ค่ะ ก็หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยค่ะ ว่าจะลองนำเทคนิคไหนไปปรับใช้ดูบ้าง แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ